รักเธอแล้วใจ เรื่องร้องเพลงกำลังพัฒนาอยู่แบบเรื่อยๆ มันก็ดีขึ้นดีขึ้นไหนที่เป็นแบบจุดอ่อนของเราเราก็พยายามเสริมให้มันดี
ไม่น่าหรอกบอสยังบอกเราเราเป็นมาช่า
ได้ยินขอโทษพี่มาช่าด้วยนะคะ พี่มาช่าคือเป็นศิลปินตั้งแต่หนูยังเด็กๆเลย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเหมือนพี่มาช่าเลยค่ะ
เราลองสิ
แค่ฮาก็เพี้ยนแล้วนะเริ่มอย่าให้มันถลำลึกไปมากกว่านี้เลย
มองกลางลูก
เฮ้ยไม่ได้สิเออ
รักเธอแล้วใจ
ได้ได้ไหม
อ้าว
เออเห็นได้เห็นได้
มองกลางพูดถึงรางวัลที่เราได้รับคือรางวัลอะไรครับมองกลางลูก
จ้า Shining Star of the Year ค่ะเอ่อเป็นผู้ที่มีผลงานทางเขาเรียกว่าทางด้านการแสดงที่โดดเด่นหรือว่าในแบบพวกกับศิลปินร้องเพลงต่างๆค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างกับรางวัลนี้
ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นรางวัลแรกของเอ่อการแสดงที่ได้มาหลังจากที่เราก็พยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้าน จนได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ที่ยอมรับตั้งแต่ในเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมค่ะ
ตอนขึ้นไปรับรางวัลตื่นเต้นขนาดไหน
ยังตื่นเต้นอยู่เลย เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคือนอกจากทางแคสจะมอบให้ก็แฟนคลับก็ช่วยกันแบบเป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
แล้วแฟนคลับก็คอยผลักดันเรามาถึงจุดนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ เพราะว่ามาอยู่จุดนี้มันก็ไม่ได้ง่าย แล้วหนูก็เองก็พยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองในด้านร้องเพลงในด้านการแสดงเพื่อให้อยู่ในจุดนี้แบบมีคุณค่ามากที่สุดค่ะ
แต่เรื่องร้องเพลงแน่นอนยืนหนึ่งแน่นอนนะคะ
เรื่องร้องเพลงกำลังพัฒนาอยู่แบบเรื่อยๆ มันก็ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ แต่ว่าแค่อันไหนที่เป็นแบบจุดอ่อนของเราเราก็พยายามเสริมให้มันดี ก็ให้เวลาอีกนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นฮ่าฮ่าฮ่าอะไรนะคะ
จริงๆมันยังมีความกังวลกับการร้องเพลงของเราอยู่ไหมอ่ะมองกลางลูก
มีความกังวลไหม
มองกลาง
กังวลไหมเหรอคะตื่นเต้นเวทีมากกว่าแต่ถามว่าปกติอะชอบชอบร้องอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมาถึงขั้นแบบโอ้โหขึ้นเวทีใหญ่ แล้วก็ประกบคู่กับหลาย ๆ คนที่ร้องเพลงแบบว่าเป็นอาชีพอยู่แล้วด้วย ก็ถือว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถือว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาที่ดีขึ้นค่ะ
แต่ที่ผ่านมาอิงไอ้ชาล็อตก็สู้เต็มที่นะแม้คนจะเอายังไงแต่เราก็จะ พัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะ
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นค่ะ
แต่หนูหนูขึ้นมาหลาย แต่หนูขึ้นมาหลาย stage แล้วไงบางทีแบบเออ
มันก็แบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่ชินกันละกันยังไม่ชินในเรื่องของการแบบเจอผู้คนเยอะๆไม่คิดว่าจะมีคนรักเราแบบ จากที่ไม่เคยอยู่ในวงการมาก่อนจนมาอยู่ตรงนี้ที่มันเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วก็เร็วมากก็พยายามโตให้ตัวเองเนี่ยโตตามทันกระแสต่างๆ ที่ตัวเองได้รับมาเหมือนกันค่ะ
อ่าแล้ว
อย่างเวลาร้องเพลงตอนนี้เราต้องเพิ่มเติมไงหรือว่า
หนูหนูกำลังที่จะลงเรียนเองเพิ่มพี่หนูหมดค่าเรียนร้องเพลงการแสดงเป็นหลายแสนแล้วนะ
อ้าวทางทางทางต้นสังกัดไม่ไม่ได้จ่ายให้หรอ
จริงเหรอ
อันนี้คือแบบว่าเราก็แบบอยากที่จะเรีบด้วยใช่
อ๋อเรียน
เพราะว่าเอ่อทางต้นสังกัดเขาจะแบบว่าให้เราเรียนด้านร้องเพลงหรือว่าการแสดงเฉพาะช่วงที่แบบมีอีเวนต์หรือว่ามีช่วงถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยแต่ว่าระหว่างที่เราว่างไม่มีงานเนี่ยเราก็นำตรงนี้เวลาว่างไปเสริมประโยชน์ให้ตัวเองค่ะ
หมดไปกี่แสนแล้วลูก
ปาดเหงื่ออยู่เหมือนกันแม่
หมดไปกี่แสน
สองแค่เรียนแสดงก็แสนกว่าบาทร้องเพลงก็รวมๆก็เกือบเกือบแสน
เออ
อ่าฮะ
สองแสนกว่าบาท
ใช
มันได้คืนยังมันหมายถึงว่าหมายถึงว่าหมาย
่
งานอ่ะงานนะ
ถึงว่า งานจ้างที่เข้ามามันได้คืนยังหรือว่ายังไง
มันต้องได้คืนแล้วแหละ
มันมันก็ได้คืนค่ะ ก็นำเงินที่ได้คืนก็ไปเรียนเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
อ๋อ
เรื่อยๆค่ะ
ตอนตอนนี้เรียนนานมานานแค่ไหนแล้วคะ
เออเพิ่งลงคอร์สไปสิบครั้งค่ะเพิ่งลงแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเรียนเพราะว่าช่วงนี้เออยังป่วยอยู่ด้วย
โอ้
อย่างล่าสุดครูคอมเมนต์เรายังไงบ้างหรือว่า
คุณครูเหรอคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงเหรอพูดได้ไหมครูบอกว่าจริง
เออหมายถึงว่าเรา พูดได้เลยลูก
ๆเสียงเราดีนะ แต่แค่เสียงเราไม่ได้แข็งแรง คือยังไม่ได้ stable ขนาดนั้นก็เอ่อฝึกร้องเพลงเยอะๆ อยู่บ้านก็แบบแหกปากร้องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องเก็บเสียงไว้ในคอเปล่งออกมาให้ได้ เพราะว่าเสียงเราก็คือแบบเป็นเสน่ห์ติดตัวของเรา ก็มีความเขาเรียกว่าความมั่นใจมากขึ้นในการร้องเพลงค่ะ
แล้วคือเราก็ต้องแบบลองทุกวันอย่างงี้ป่ะ
ทุกวันเลย
เออ
every time ทุกบ้านอยู่แบบร้องอาบน้ำก็ร้องก่อนนอนก็ร้อง พยายามที่จะแบบเปล่งออกมาให้ได้เยอะที่สุด
อ่ะ จริงๆชาล็อตเข้าใจมาว่ามันต้องร้องออกมาจากลมข้างในไม่ใช่ลำคอ
ใช
มันยาก่มากับการที่ต้องเอากระบังลมมากับคอมัน
ดันลมมันออกมา
ยากแล้วตอนนี้ยากแล้ว ยากแล้วตอนนี้ยากแล้ว
ไม่เพราะคนเพราะคนทั่วไปจะร้องจากคอใช่ไหมล่ะแต่นักร้องต้องเป็นกระบังลมใช่ไหมล่ะ
ใช่ จริงๆต้องฝึกตั้งแต่การพูดเลยค่ะพูดจากท้องไม่ใช่จากคอ
เออ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้น เดี๋ยวรออีกสักแบบเรียนให้จบคอร์สเดี๋ยวมาว่ากันอีกที
อ่า เอาไม่งั้นเดี๋ยวลองพูดจากกระบังลมสิลูก
แล้วแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่
เออ
เสียงมันจะแบบเปล่งมากขึ้นแล้วก็เป็นเสียงเรามากขึ้นที่ไม่ใช่
า
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่าเมื่อก่อนเราจะเป็นอย่างนั้นเนาะแบบในลำคอ
อย่างการซ้อมร้องอะค่ะใครได้ยินเสียงเราบ่อยที่สุด
กระต่ายกับสุนัขที่บ้านนี่แหละค่ะได้ยินบ่อยที่สุด
เขามี react ยังไงบ้างคะเพลิดเพลิน
ทำไมเขาเรียนไง เขาเรียนเขาเพลินๆเขาหลับ
เขาก็วิ่งหนีอะนะคะ เขาก็ไม่ค่อยอยู่ใกล้หนูเท่าไหร่อะ
อ่าเขากำลัง
ทุกวันนี้เราให้คะแนนตัวเราเท่าไหร่กับการร้องเพลง
หนูหนูไม่ชอบเลยร้องเพลงเนี่ยเอ่อให้ตัวเองเท่าไหร่
เฮ้ยเราเข้าเรียนแล้ว
ให้เจ็ดก็แล้วกัน
ไม่ค่อยมั่นใจเออ
เอ อ
แปดเก้าสิบอีกสามแต้มไว้ให้เอ่อพี่ๆ แล้วก็แฟนคลับแล้วก็ผู้คนทั่วไปได้ให้คะแนน
อ่า จริงๆมันดีใจมาจากวันที่เรา
โอ้ยหนูขอพูดนะพี่ค่ะ ถ้าหนูร้องเพลงเพี้ยน พี่ลองไปดูเอ่อหมอลำก็แล้วกันนะคะ
อ่า
แล้วก็มาดูตอนนี้มันดีขึ้นเยอะมากเลย
เอออยากให้ย้อนกลับไปวันแรกแล้วดูวันนี้เทียบกันเลย
เสียเงินทองไม่ตาย มันก็ยังติดทองแดงอยู่ตอนนู้น แต่ตอนนี้คือมันก็ดีขึ้นแบบเสียเงินทองไม่ตาย
เออ
เออซา
ไม่ไปแกไม่น่าหรอกบอสที่บอกเราเราเป็นมาช่า
ได้ยินขอโทษพี่มาช่าด้วยนะคะ
เฮ้ย
แต่ได้ยินตอนที่บอสพูดแล้วเรารู้สึกยังไง
อู้พี่มาช่าเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ติดตามแหละ แล้วก็พี่มาช่าคือเป็นศิลปินตั้งแต่หนูยังเด็ก ๆ เลย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเหมือนพี่มาช่าเลยค่ะ ก็ดีดีใจที่บอสเห็นศักยภาพเราไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราขอเวลาอีกนิดเดียวในการไต่ไปก็แล้วกัน
อ่าจริงๆมีได้คุยหลังบ้านกับบอสไหม ไม่กล้าไม่กล้าถามหรอ อยากรู้เหตุผลไหมว่าทำไมบอสเราถึงว่าอีกสักแป๊บหนึ่ง ชาล็อตเท่ากับมาช่า
หนูหนู โอ้อีกแป๊บเดียวเหรอคะ
สักแป๊บหนึ่ง
แป๊บ
สักแป๊บหนึ่ง
ชาลอตแล้วกับมาช่า
สักแป๊บใหญ่ๆก็แล้วกัน ถ้าจะให้เหมือนที่มาใช่สักแป๊บใหญ่ๆก็แล้วกันแต่จริงไม่ไม่อยากเหมือนใครเป็นตัวเราที่แบบดีขึ้นในทุกๆช่วงแล้วก็พัฒนาขึ้นในแต่ละด้านก็ดีแล้ว ให้คนได้เห็นถึงแบบพัฒนาการในด้านต่างๆ ให้เขาได้เห็นว่าเออเราก็ยังมีความพยายามในการอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบไม่ไม่ไม่สนใจไม่ทำอะไรเลย เราก็พยายามอยู่จริงๆหนูเริ่มไม่กดดันแล้ว
จริงๆมันกดดันไหมอ่ะ
หนูก็รู้สึกว่าแบบไม่เป็นไร ถ้าเขาเขายังเขาน่าจะยังไม่พอใจ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบทำยังไงก็ไม่พอใจอยู่ดี
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็แบบทำให้เต็มที่ให้แบบคนที่เขารักเราได้เห็นศักยภาพของเราที่ดีขึ้นค่ะ
เออ
เพราะหลายๆคนก็แบบนำเราไปเป็นแบบอย่างในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในแต่ละด้านด้วยเหมือนกัน
แสดงว่าชาล็อตก็เห็นคอมเมนต์ในด้านลบเหมือนกัน
เห็นค่ะ แต่ก็พยายามเห็นให้น้อยๆที่สุด ก็ถ้าเห็นปุ๊บก็เลื่อนผ่านเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ
แปลว่าเราไม่อ่านไม่อ่านเลย
ใช่ ไม่อยากอ่าน
อ่านบ้างแล้วแหละ
อ่านบ้าง แค่ได้รับรู้ว่าคนเขาว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอเราเห็นปุ๊บเราก็เลย
อ่ะต่อต่อ
พอเราเห็นปุ๊บเราก็เลยแบบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเรียนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคอมเมนต์ใหม่
อย่างไรอย่างเขาบอกว่า พี่ณวัฒน์บอกว่าอยากให้เราไปประกวด เอ็ม ยู ที
เออ
เขาบอกว่าเราพร้อม ใช่เราสัมภาษณ์ที่นครศรีธรรมราช
แล้ว อีกแล้วอ่านเลย
หนูไม่
ทำหน้าให้บอสดูมั่นใจหน่อย
เราต้องมั่นใจในตัวบอสสิบอสเห็นเออเห็นป่ะ
เห็นศักยภาพเราไง
หนูไม่พอ
หรือว่าจะเก็บไปคิดไหมคะเก็บไปคิดไว้ก่อนว่าเออเดี๋ยวอาจจะมีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่คิดด้วย
พอบอสบอกว่าถ้าจังหวัดไหนที่มีเงินรางวัลสิบล้าน
หนูหนูบอกยี่สิบ
ยี่สิบล้านชาล็อตพร้อม
คือเราพูดกันแบบว่าพูดกันกับบอสในไลฟ์ไม่ไม่คิดว่าจะแบบจริงจังแล้วก็คงคิดว่าคงไม่มีใครเอาเงิน
เออ
ยี่สิบ ล้านมาเป็นเงินรางวัลคือ
เออ
ขอบคุณบอสที่แบบว่าอยากให้เราได้แบบไปไปต่อในด้านสายนางงามแต่สำหรับตัวหนูรู้สึกว่าหนูผ่านมาแล้วแบบสามปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวหนูเองอยากไปในเรื่องของแบบทางด้านการแสดงแล้วก็การร้องเพลง
เออ
ที่ตอนนี้มันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบประจักษ์ขนาดนั้น แต่หนูเชื่อว่าถ้าให้เวลาหนูแล้วก็สั่งสม skill เนี่ยหนูทำได้แน่นอน
แต่นางงามนี่คือ
อ่าแล้วใน part passion การเป็นนางงามของเรามัน
หมดไปแล้วไหมหรือ
เออ
มันค่อยๆอืมหมดไปไหมหนูว่ามันก็ก็หมด
ว่ายังหรือว่ายัง
มันเริ่มลดลงจากเมื่อก่อน
แล้วค่ะ ใช่ใช่
เพราะไม่ได้ทำงานหลากหลาย
ใช่พอเราได้เริ่มแบบทำงานอีกสายหนึ่งก็รู้สึกว่ามันก็น่าท้าทายดี
อ่า
แล้วก็อยากลองไปให้แบบแล้วก็อยากมีรางวัลสักรางวัลหนึ่งที่เป็นแบบงาน นักแสดงนำหญิงหรือว่านักแสดงหญิงต่างๆ ที่แบบเออเราก็มาถึงตรงนี้แล้วว่ามีโอกาสได้อยู่ในวงการมีโอกาสได้เล่นละครก็แบบก็อยากทำให้มันดีขึ้น
อ่า
แต่ว่าเราก็
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพอเราได้ลองหลายๆอย่างแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะเหมาะกับเรา
มีเป้าหมาย
ใช่บางบางอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับหนูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะเบรกจะต้องทำ เออแล้วทำไมแล้วในเรื่องของความเป็นนางงามหลายคนรู้สึกว่าเรายังไปต่อได้แต่ทำไมชาล็อตรู้สึกว่า มันยังไม่ได้เป็นสิ่งแรกที่เราคิด
เพราะว่าความฝันหนูจริง ๆ เลยไม่ไม่ได้ใช่การเป็นนางงามค่ะ รู้สึกว่าเอ่อการเป็นนางงามของหนูมันสำเร็จความพีตั้งแต่ตอนที่หนูได้รองอันดับ ห้า แล้ว แล้วก็นำตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอดในเรื่องของแบบเอ่อสายงานต่างๆ ต่อไปหลังจากนี้ ซึ่งตอนนี้มันก็มาถึงแบบเวนั้นแล้ว แต่เพียงแค่ว่ามันต้องดีดไปให้ไกลกว่านี้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่กลับถึงแขวน
หนึ่งข้าง
เอาแบ่งค่าละ
แขวนไว้ก่อนหนึ่งครั้งเนาะอีกหนึ่งครั้ง
แขวนไว้ก่อนหนึ่งข้าง แต่ว่าพี่พี่พี่กระเทยอย่าว่าหนูเยอะนะ
แต่ถ้าบอสเขาอยากให้เราไปต่ออะถ้าพ่อเราอยากให้
จะต้องคุยกันก่อนไหมหรือว่า
อืมหนูไม่ไม่ไป
ยังไม่ไปเนาะโอเคมีแค่จะแขวนเพิ่มอีกข้างหนึ่งเนาะไม่เอาที่ข้างหนึ่งลงมาเนาะ
เออ
ครับขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ